สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโดนัท DONAPAS Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็มีความตื่นเต้นมากเพราะว่าถ้าใครเห็นจากชื่อคลิปแล้วก็คงแบบ เอ๊ะอะไรยังไง คือว่าเรากำลังจะแต่งงานแล้วค่ะ นัทก็เลยตั้งใจทำคลิปเป็น wedding vlog นะคะว่าขั้นตอนในการเตรียมงานแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะ วันนี้นะคะ อี พี แรกเราจะพาไปดูสถานที่จัดงานกันทุกคนก็คือวันนี้มีนัดคุยกับ organize ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงที่ร้านเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหน้านะคะของงาน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับรองนะคะ ไว้ให้บ่าวสาวแต่งหน้าแต่งตัวกันที่นี่นะ ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยเลย
เอาค่ะทุกคนนี่นัทก็ไปคุยกับ organize ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไง คิดว่าสถานที่เป็นไง สวยไหม
อันนี้ก็จะเป็นส่วน indoor นะคะ เป็น glass house นัทตั้งใจจะตั้งโต๊ะเป็นแบบ long table นะ โต๊ะนั่งได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นะคะ ที่เหลือจะเป็นโต๊ะยืนค่ะ นัทว่าที่นี่จัดแขกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ คนเนี่ยกำลังดีค่ะ จะเป็นส่วนของ outdoor นะคะ ก็จะมีพิธีบางส่วนที่จัดตรงนี้ด้วย รวมถึงช่วงโยนดอกไม้ค่ะ
เอาละค่ะทุกคนนี่นัทก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนิดหน่อยก็คือสถานที่ที่นัทเลือกใช้ในการจัดงานนะคะ ก็คือ misstar Cafe by ดาวิกานะคะ หรือว่าคาเฟ่ของใหม่ดาวิกานั่นเอง อยู่ย่านสุขาภิบาลห้านะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้าน เหตุผลหลักๆที่เลือกที่นี่นะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือสถานที่น่ารักสวย แล้วก็นัทได้คิดเอาไว้แต่แรกแล้วว่าไม่ได้อยากจัดงานในโรงแรมนะคะ อยากจะจัดเป็นแบบงานแต่งงานในสวนเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างที่สองนะคะก็คือมันใกล้บ้านเนาะคือพอเราเดินทางสะดวกอะ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเทคะแนนไปให้ที่นี่เยอะมากกว่าที่อื่น สุดท้ายแล้วพอมาเวทน้ำหนักดูจากแบบหลายๆที่อะค่ะ ก็เลยมาลงตัวที่ที่นี่ ก็ อี พี นี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าในซีรีส์ Wedding Vlog นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย